อ่ะสวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับปวสหนึ่งนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะเป็น คลิปใหม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคาดผิดไปว่าเออวันที่สิบสองเราจะได้มาเจอกันนะครับก็เลื่อนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ยังต้องปล่อยคลิปกันต่อไปนะครับเรียนออนไลน์กันต่อไปนะครับก็ตั้งใจนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเนื้อหานะครับในเรื่องของ คณิตศาสตร์ตัวหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการแก้สมการ นะครับทางไฟฟ้าที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ พวกเราเคยมีพื้นฐานมาบ้างแล้วแหละนะครับในเรื่องของการแก้สมการสองตัวแปรและสามตัวแปรนะครับที่เราไม่ทราบค่านะครับคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่ถูกนำเอามาใช้นะครับ อย่างมากเลย นะครับแล้วก็เป็นคณิตศาสตร์ที่ ง่ายแล้วก็ครูคิดว่ามันดีที่สุดนะครับสำหรับการแก้สมการสองตัวแปรและสามตัวแปรนะครับคณิตศาสตร์ตัวที่ว่านี้ก็คือ แมทริกซ์และ ดีเทอร์มิแนนซ์ นะครับ แมทริกซ์และ ดีเทอร์มิแนนซ์ เนี่ยจะใช้สำหรับการแก้สมการนะครับสองตัวแปรและสามตัวแปร ซึ่งในระดับเราเนี่ยก็แก้กันเต็มที่ก็สามตัวแปรก็แย่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูว่า เราจะแก้สมการนะครับโดยใช้แมทริกซ์ได้อย่างไร นะครับแมทริกซ์และ ดีเทอร์มิแนนซ์ เนี่ยนะครับเรามาดูตัวอย่าง ครูเขียนไว้ว่าแมทริกซ์และ ดีเทอร์มิแนนซ์ เนี่ยครับใช้เพื่อแก้สมการสองหรือสามตัวแปรจริงๆมันแก้ได้มากกว่านี้นะครับถ้าเป็นลักษณะของ แมทริกซ์จริงๆนะครับแต่ว่าเราจะใช้แค่ สองสาม ตัวแปรนี่แหละนะครับในระดับเราเนี่ยไม่เกินนี้นะครับเรามาดู ครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือครูมีสมการ อยู่สองสมการ นะครับก็คือสมการแรกเนี่ยนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้า นะครับเป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองคือลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับสี่เป็นสมการที่สอง จงหาค่า x และ y นะครับทำไงจะรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ y มีค่าเท่าไหร่เมื่อเราได้ค่า x และ y แล้วเราเอาไปใส่แทนสมการจะทำให้สมการเป็นจริง นะครับนั่นคือค่าที่ถูกต้อง นะครับถ้าเราใช้อย่างกรณีสองตัวแปรเนี่ยมันมีวิธีการ นะครับด้วยการแทนค่าย้ายไปย้ายมาก็สามารถหาคำตอบได้แต่มันมีวิธีการง่ายกว่านั้นคือการใช้ matrix และ determinants นะครับมาดูนะครับวิธีการทำยังไงอันดับแรกเลย นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องจัดสมการถ้าสมการ กับตัวแปร อยู่สลับที่กันนะครับจะเราจะต้องจัดรูปแบบสองสมการก่อนนะครับหนึ่ง จัดรูปแบบ สมการ จัดยังไงจัดรูปแบบสมการนะครับจัดรูปแบบสมการให้ค่าตัวแปรที่เราไม่ทราบค่านี่อยู่ตรงกันเธอดูนะครับจากตัวอย่างครูเนี่ยครูจัดมาแล้วเช่น แถวหน้านี่เป็นเป็นตัวแปร x เห็นไหมครับแถวที่สองเป็นตัวแปร y และเครื่องหมายหลังเครื่องหมายเท่ากับนี่ให้เป็นค่าคงที่ นะครับต้องจัดตัวแปรให้อยู่ในรูปนี้นะครับ ตัวแปรที่ไม่ทราบค่าต้องตรงกันนะครับแล้วก็หลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็จะเป็นค่าคงที่นะครับเมื่อได้เมื่อจัดสมการเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาเขียนแมทริกซ์ วิธีการเขียนแมทริกซ์นะครับให้นำค่าคงที่ นะครับตัวเลขที่เป็นค่าคงที่พร้อมเครื่องหมายนะครับมาเขียนลงในแมทริกซ์ดูนะครับ แถวแรกนี่เป็นแถว x เห็นไหมครับตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยมีอยู่สองตัวก็คือ x กับ y นะครับแถวแรกนี่เป็นแถว x นะครับแถวที่สองนี่เป็นแถว y แถวที่สามนี่เป็นตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะครับและแถวที่สี่นี่อันนี้เป็นค่าคงที่ตามด้วยเครื่องอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมครับเราก็เอามาเขียนเลยครับ สามเห็นไหมครับ y คือลบสองเอาลบสองมาด้วยนะครับมันเป็นลบเห็นไหมครับ x คือตัวแปรตัวแรกนะครับมีค่าเท่ากับห้าเห็นไหมครับนี่ครับค่าคงที่มีค่าเท่ากับห้าแถวที่สองก็ x คือลบสี่ y คือห้าเห็นไหมครับตัวแปรที่ไม่ทราบค่าคือตัวแปร y แล้วก็ ค่าคงที่คือสี่เห็นไหมครับเอามาเขียนแมทริกซ์ก่อน เมื่อเขียนแมทริกซ์เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะเอาค่าคงที่ค่าคงที่ค่าสัมประสิทธิ์ตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะครับหรือค่าคงที่นะครับมาหาค่า determinant หรือค่า ครูจะเรียกสั้นๆว่าหาค่า det นะครับค่า det นะครับวิธีการหาทำยังไงวิธีการหานะครับถ้าเป็นสองตัวแปรใช้วิธีการคูณไขว้ นะครับคูณลงนะครับก็คูณไขว้ก็คือคูณลงนะครับมีเครื่องหมายเป็นบวกมีเครื่องหมายนำหน้าเป็นบวกนะครับคูณขึ้น นะครับคูณขึ้น มีเครื่องหมายนำหน้าเป็นลบ นะครับเพราะนั้นดูนะครับดูตัวอย่างที่ครูให้นะครับ คูณลงเป็นบวก หาค่า determinant ได้เท่ากับนะครับครูเขียนบวกเลย นะครับบวกนี่ครูคูณขึ้นคูณขึ้นก่อนนะครับคูณขึ้นก่อนบวกมีอะไรเอาอะไรคูณกัน ลบสี่เห็นไหมครับ คูณกับลบสองเห็นไหมครับ นี่คือคูณขึ้นเป็นบวก ตามด้วยคูณลง อ๋อขออภัย อันนี้คูณลงก่อนครับคูณลงก่อนคูณลงเป็นบวกนะครับคูณลงเป็นบวกก็คือสามคูณกับห้าเห็นไหมครับขออภัยนะครับอ่ะตอนนี้ก็คูณขึ้นคูณขึ้นเป็นลบเห็นไหมครับอะไรคูณขึ้นก็มีสี่กับสองคูณขึ้นเห็นไหมครับก็เป็นลบสี่คูณกับลบสองครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาหาค่าเดตกันก่อนได้เท่าไหร่ สามคูณห้า สาม ห้าเป็นสิบห้ามีเครื่องหมายนำหน้าเป็นบวกนะครับ อันนี้ มาดูในวงเล็บนะครับลบสี่คูณลบสอง สี่ สองเป็นแปด ลบลบเป็นบวกเป็นบวกแปดใช่ไหมครับบวกแปดคูณลบได้ลบแปดเห็นไหมครับเพราะนั้นบวกสิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เจ็ดนะครับเพราะนั้นเราได้ค่า determinant คือค่า det เท่ากับเจ็ด เห็นไหมครับหาค่า det ก่อนนะครับหนึ่งจัดรูปแบบสมการสองหาค่า determinant นะครับต่อไปเราก็หาค่าตัวแปรแล้ว สามเราหาค่าตัวแปร วิธีการหาค่าตัวแปรนะครับง่ายๆเลยก็คือ ให้นำค่าคงที่นะครับไปแทนค่าตำแหน่งตัวแปรที่เราต้องการหาค่า